สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKON คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปิดเสียงกดถูกใจใน Facebook ตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะครับบางคนอาจยังไม่ทราบนะครับผมก่อนอื่นเราจะต้องทำการอัปเดตในส่วนของแอป Facebook ก่อนนะครับวิธีอัปเดตก็เข้าไปที่ Play Store หลังจากนั้นไปที่โปรไฟล์หรือว่าโลโก้ของเราที่อยู่ด้านขวาฮะวงกลมตรงนี้นะครับแตะเข้าไป แล้วแตะไปที่แอปและเกมของฉันครับ เนี่ยครับตัวแอป Facebook จะอยู่ในส่วนของ การอัปเดตนั่นเองนะครับแต่ตรงเนี้ยผมอัปเดตไปแล้วนะครับคุณผู้ชมถ้ายังไม่อัปเดตก็อัปเดตแล้วนะครับผม โอเคหลังจากที่เราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อัปเดตเสร็จเรียบร้อยก็ไปเข้าไปที่ตัวแอป Facebook ครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของแอป Facebook นะครับอ่าเราก็ลองทดสอบดูนะครับ ในการกดถูกใจ มันจะมีเสียงดังอยู่นะครับ ในส่วนนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะครับทางหลังจากที่แอป Facebook อัปเดตมาล่าสุดเมื่อก่อนเนี่ยครับผมมันจะไม่มีปุ่มสำหรับปิดเสียงนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ทางแอป Facebook นะครับได้ทำการเพิ่มปุ่มสำหรับปิดเสียงกดถูกใจแล้วนะครับตอนนี้มันเสียงดังอยู่นะ นะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่เมนูสามขีดด้านบนขวามือครับ แล้วปัดให้สุด ให้เลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ หลังจากนั้นเลือกการตั้งค่าครับ อพอมาถึงหน้านี้คุณผู้ชมก็ปัดให้สุดเลยครับ และแตะไปที่สื่อและผู้ติดต่อครับ เดิมมันจะไม่มีปุ่มสำหรับปิดเสียงนะครับแต่ตรงนี้ปุ่มสำหรับปิดเสียงใน Facebook อ่ะมีแล้วนะครับผมนะฮะหลังจากอัปเดตล่าสุดเลยนี่ครับเสียงในแอปแล้วก็ปิดซะ หลังจากนั้นก็แบ็กออกนะครับผม อ่าคราวนี้ลองกดถูกใจดูซิ เนี่ยครับมันก็จะไม่มีเสียงดังแล้วนะครับผม จริงๆแล้วผมก็เพิ่งทราบนะครับวันนี้นี่เองนะครับว่าตอนนี้ทางเฟซได้ทำปุ่มสำหรับปิดเสียงกดถูกใจนั่นเองนะครับและนี่ก็คือวิธี ปิดเสียงกดถูกใจใน Facebook อัปเดตใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับซึ่งบางบางท่านอาจยังไม่ทราบนะครับผมฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดถูกใจนะครับให้กับช่อง NAE THACHAKON ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ